ជាអញ្ចឹងនៅស៊ូវនណាចាញ់ដេកប្រែតឈ្នះដេកគុក។
มั่นหน้าไปหาเรื่องเจ้าถิ่น แต่จบด้วยสภาพสุขิต คลิปว่อนห้างเกาหลี พวกกร่างโชว์ skill เคลมทิป พอโดนรุมยำจนเละดันตะโกนลั่น กูคนไทยครับพี่ งานนี้ตมเกาหลีจัดหนักกวาดล้างเกลี้ยงเมือง เจ็บจี๊ดแค่ไหนต้องดู ลองนึกภาพนะครับ กลางห้างหรูเมืองซูวอนประเทศเกาหลีใต้ พวกแก๊งนกคุ้มหลีชาวกัมพูชาเสื้อขาวกร่างหาเรื่องเจ้าถิ่นเกาหลีเสื้อดำโชว์ skill กุนขแมร์แบบนักมวยอาชีพ แต่โดนยำเละคาพื้น รุมเตะกระทืบไม่ยั้ง สุดท้ายพอตำรวจบุกจับก็ร้องลั่น กูคนไทยครับพี่ เพื่อหลอกหนีตรวจ นี่มันเคลมทั้งคนไทยทั้งมวยไทยของเราหรือไง จะรู้สึกยังไงหรือโกรธแทนแค่ไหน สุดท้ายต้องฟังต่อ เดี๋ยวรู้ทั้งหมด เช้าเช้าๆแบบนี้รับเช้าวันใหม่ด้วยข่าวเด็ดที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงไปทั่วโซเชียลเลยครับ แต่ก่อนจะไปลงลึกถึงรายละเอียด ผมต้องขอแจ้งเตือนตรงนี้ก่อนเลยนะครับ Disclaimer วันนี้เรารายงานตามคลิปไวรัลจากโซเชียลมีเดียและ YouTube เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงเชื้อชาติใดๆ เพียงแต่เล่าให้ฟังเพื่อรับรู้และเป็นอุทาหรณ์ในการระวังตัว ล่าสุดคลิปนี้กระจายแรงมากจากเหตุการณ์เมื่อ สอง วันก่อนที่เมืองซูวอนประเทศเกาหลีใต้ เรื่องของเรื่องคือพวกชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่ง ที่ทำตัวกร่างไปหาเรื่องเจ้าถิ่นเกาหลี จนโดนอัดยับเยิน แล้วที่แสบทรวงที่สุดคือยังกล้าเคลมว่าเป็นคนไทยอีก มาไล่เรียงไทม์ไลน์กันให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สอง วันก่อน วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถานที่เกิดเหตุคือห้างสรรพสินค้าหรูแห่งหนึ่ง ในตัวเมืองซูวอน จังหวัดคยองกีโด ประเทศเกาหลีใต้ ต้องบอกก่อนว่าโซนนี้เป็นแหล่งรวมพลของแรงงานข้ามชาติ เป็นจุดที่คนต่างถิ่นมักจะไปเดินซื้อของกัน แต่เรื่องมันเริ่มตรงที่โซนจำหน่ายสินค้ากัมพูชาครับ มีแก๊งนกคุ้มหลีชาวกัมพูชาใส่เสื้อสีขาว ซึ่งแหล่งข่าวรายงานว่ากลุ่มนี้มีประวัติชอบทำตัวห้าวๆกลางๆอยู่แล้ว เดินไปหาเรื่องกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเกาหลีที่ใส่เสื้อสีดำก่อนเลยครับ เริ่มจากการมองหน้าเขม่นกันซึ่งหน้า แล้วลุกลามกลายเป็นการทะเลาะวิวาทดุเดือดท่ามกลางผู้คนพลุกพล่านที่เดินห้างกันขวักไขว่ จุดปะทะที่มันหยดแบบมวยคู่เอกมันอยู่ตรงนี้ครับ ในคลิปไวรัลที่มีความยาว หนึ่ง นาทีกับอีก สิบแปด วินาที เผยให้เห็นภาพการดวลหมัดแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน ช่วงแรก ๆ เนี่ย ฝั่งกัมพูชาทำท่าตั้งการ์ดโชว์ลีลากุนขแมร์มวยกัมพูชาของเขาแหละครับทำท่าเหมือนนักสู้ตัวจริง มั่นใจเต็มร้อย แต่พอโดนฝั่งเจ้าถิ่นเกาหลีตอบโต้กลับแบบของจริง ไม่ใช่แค่ท่าสวย แต่หมัดหนักเท้าไว สถานการณ์พลิกทันทีครับ จากที่ทำท่าจะเหนือกว่ากลายเป็นเสียหลักล้มกลิ้งไม่เป็นท่า แล้วภาพที่ออกมาคือโดนรุมประชาทัณฑ์เตะกระทืบซ้ำไม่ยั้งมือ ลงไปกองกับพื้นในสภาพดูไม่จืด เสียงคนในห้างกรีดร้องโกลาหลไปหมด ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะแยกย้ายกันหลบหนี
แต่ไฮไลท์ที่โจ๊กที่สุด และทำเอาคนไทยอย่างเราต้องคิ้วกระตุก มันคือตอนจบครับ พอเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหรือตมเกาหลี บุกเข้าจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ แทนที่พวกนี้จะยอมรับแมนๆว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน ดันพลิกเกมตะโกนร้องลั่นออกมาเป็นภาษาไทยชัดแจ๋วว่า กูคนไทยครับพี่ กะจะใช้มุกนี้หลอกเจ้าหน้าที่ให้รอดตัว หรือหวังจะโยนความผิดให้ภาพลักษณ์คนไทยก็ไม่ทราบได้ แต่ขอโทษทีครับ งานนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้กินหญ้า เขาเช็คเอกสารตรวจสอบประวัติกันละเอียดยิบ ผลปรากฏว่าไม่ใช่คนไทยแม้แต่คนเดียว แต่เป็นชาวกัมพูชาแท้ๆทั้งแก๊ง skill กร่างนี่เต็มร้อย แต่ skill แพ้แล้วเคลมนี่ทะลุชาร์ตไปเลยครับ ผลลัพธ์ล่าสุดณเช้านี้ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายงานระบุว่าตมเกาหลีไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ครับ จัดหนักเอาจริง บุกกวาดล้างผีน้อยกัมพูชาแก๊งนี้แบบถอนรากถอนโคนทั้งเมืองซูวอน จับกุมเรียงตัวเป็นแถว ร้านค้าที่เกี่ยวข้อง หรือพื้นที่สาธารณะที่พวกนี้ชอบไปมั่วสุม ก็โดนตรวจสอบ ทำลายแหล่งซ่องสุมจนพังยับเยิน คลิปนี้ไวรัลกระจายไปทั่วทั้ง ยูทูบ และ Facebook ยอดวิวพุ่งแตะล้านวิวเข้าไปแล้ว ชาวเน็ตไทยเห็นแล้วโกรธจนควันออกหู ถล่มคอมเมนต์ยับ เพราะนี่คือการแอบอ้างที่กระทบภาพลักษณ์คนไทยในเกาหลีอย่างรุนแรง ส่วนชาวเกาหลีเองก็ออกมา call out กันหนักมาก เรียกร้องให้ทางการเข้มงวดเรื่องการตรวจคนเข้าเมืองให้มากขึ้น แต่ลึกๆแล้วหลายคนก็บอกว่าแอบสะใจแทนเจ้าที่ที่โดนกวนก่อน แต่สู้กลับจนชนะขาดลอย ขอ fact check เน้นๆ ย้ำกันอีกรอบนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบเป๊ะๆ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ห้างในเมืองซูวอน จังหวัดคยองกีโดเกาหลีใต้ ไม่ใช่ที่กรุงโซลหรือคยองจูตามที่มีข่าวลือผิดๆออกมาก่อนหน้านี้นะครับ และผู้ก่อเรื่องยืนยันชัดเจนว่าเป็นชาวกัมพูชา แก๊งนกคุ้มหลี ไม่ใช่คนไทยแน่นอน คลิปหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าพวกมันเป็นฝ่ายเริ่มหาเรื่องก่อน ส่วนที่พูดภาษาไทยตอนโดนจับ นั่นคือการแสดงล้วนๆ เพื่อหวังผลในการหลอกเจ้าหน้าที่ตม มาถึงจุด viral point ที่ทำให้เรื่องนี้กระแทกใจคนดูสุดๆ มันคือความรู้สึกที่ได้เห็นพวกกร่างต่างแดน โดนยำคาตึกเพราะความห้าวเกินตัว นึกว่าวิชากุนขแมร์จะไปบูลลี่ใครก็ได้ในโลก แต่พอเจอของจริงเข้าไปถึงกับไปไม่เป็น โดนเกาหลีอัดจริง เจ็บจริง และที่สำคัญคือความโกรธแทนคนไทยครับ ที่ต้องมาโดนเคลม อวดเก่งตอนแพ้แบบนี้ มันน่าเจ็บใจตรงที่มวยไทยของเราคือของแท้ ดังระดับโลก ไม่มีความจำเป็นต้องไปแอบอ้างของใคร แต่คนกลุ่มนี้กลับเอาชื่อไทยไปใช้ในทางที่ผิด แถมยังส่งผลกระทบลูกโซ่ทำให้ตมเกาหลี เพ่งเล็งคนไทยเข้มงวดขึ้นไปอีกครับ แต่บอกเลยครับ สู้ๆ คนไทยตัวจริงไม่ต้องกลัว ถ้าเราทำถูกต้องมีเอกสารครบ เราเดินยืดอกได้สบาย วิเคราะห์กันให้ลึกอีกนิดครับ เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่างมาก โดยเฉพาะพฤติกรรมขี้เคลมที่ดูเหมือนจะแก้ไม่หายของบางกลุ่ม พอมีเรื่องดีๆ ก็อยากมีส่วนร่วม แต่พอมีเรื่องแย่ๆ หรือจวนตัว ก็โยนขี้ให้คนอื่นหน้าตาเฉย การที่ตะโกนว่ากูคนไทย ในจังหวะที่ตัวเองกำลังจนตรอก มันแสดงให้เห็นถึงความขี้ขลาดตาขาวแบบสุดๆ คือไม่กล้ารับความจริงในสิ่งที่ตัวเองทำ พอสู้ไม่ได้ก็หาทางหนีทีไล่โดยการสวมรอยเป็นคนอื่น ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้คนทั่วโลกเขาเริ่มรู้ทัน และมองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ลองคิดดูสิครับ ถ้าวันนั้นเจ้าหน้าที่เขาเชื่อคำพูดลอยๆ ของพวกนี้ ข่าวที่ออกมาพาดหัว คงกลายเป็นคนไทยกร่างในเกาหลี โดนเจ้าถิ่นรุมยำ เสียชื่อประเทศเราไปอีก ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย แค่นั่งทำมาหากินอยู่ดีๆ ก็เกือบจะมีมลทินติดตัวเพราะคนกลุ่มนี้ซะงั้น ดีนะที่ยุคนี้กล้องวงจรปิดมันชัด และเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานละเอียด ไม่ได้เชื่อแค่คำพูดพล่อยๆ แล้วดูสภาพตอนโชว์ skill สิครับ แหม วาดลวดลายซะสวยหรูเหมือนในหนังเลย แต่พอโดนเข้าจริง ๆ กลายเป็นมวยวัด ล้มลุกคลุกคลาน หมดสภาพนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ นี่แหละครับเขาถึงบอกว่า ของจริงไม่ต้องพูดเยอะ ของปลอมมักจะเสียงดังเสมอ แล้วผลกรรมก็ติดจรวดทันตาเห็น ไม่ต้องรอชาติหน้า เพราะตอนนี้ตมเกาหลีเขาจัดระเบียบใหม่หมด กวาดล้างครั้งใหญ่ชนิดที่ว่า ใครไม่มีใบอนุญาต หรือทำตัวเป็นนักเลงอันธพาลเตรียมตัวเก็บกระเป๋ากลับบ้านเกิดได้เลย ในมุมของคนไทยที่อาศัยอยู่ในเกาหลี หรือคนที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวช่วงนี้ ก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะกระแสข่าวแบบนี้อาจจะทำให้คนเกาหลีบางส่วนที่ยังไม่ได้เสพข่าวลึกๆ เกิดความเข้าใจผิด หรือมองเราด้วยสายตาที่ระแวงได้ แต่ผมเชื่อว่าความจริงก็คือความจริงครับ คลิปมันฟ้องทนโท่ขนาดนี้ ใครเป็นใคร ใครเริ่มก่อน ใครโกหก ชาวโลกเขาเห็นกันหมดแล้ว และนี่ก็เป็นบทเรียนราคาแพงให้กับพวกที่ชอบเคลม ชอบแอบอ้าง ว่าการทำตัวเป็นนักเลงคีย์บอร์ด หรือนักเลงข้ามชาติในโลกความเป็นจริง มันไม่ได้จบสวยเหมือนในจินตนาการ กฎหมายเขามีจริง เจ็บตัวจริง และโดนส่งกลับจริง ไม่มี stand-in ไม่มีการตัดต่อ สรุปง่ายๆเลยครับจากเหตุการณ์นี้ เมื่อสองวันก่อนที่ซูวอน พวกกัมพูชากร่างหาเรื่องเกาหลี แล้วโดนยำเละ พอจนตรอกก็เคลมเป็นคนไทย หวังหลอกตม แต่สุดท้ายเกมพลิก โดนจับโป๊ะได้ แถมยังโดนกวาดล้างทั้งแก๊ง มวยไทยของไทยเรายังคงเหนือชั้น และเป็นของจริงเสมอ โดยไม่ต้องไปเคลมใคร คุณสะใจไหมครับกับคลิปนี้ หรือเคยเจอประสบการณ์พวกกร่างแล้วชอบเคลมไทยแบบนี้กับตัวบ้างไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่าคิดยังไง หรือถ้าใครมีคลิปเด็ด ๆ หรือเบาะแสเพิ่มเติม ส่งมาแชร์กันได้เลยครับ เราจะช่วยกันตีแผ่ให้ไวรัลยิ่งกว่าเดิม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้